สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องรวิวรอีกครั้งนะคะ วันนี้รวิวรมาพร้อมกับนิยายเสียงเรื่อง ตื่นมาอีกทีก็มีสามีแล้ว เรื่องราวของอนิงที่ต้องสลับกันใช้ร่างกับฝาแฝด แต่อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ได้หลับไหลไปถึงสามปี พอตื่นมาอีกทีก็พบว่าฝาแฝดของตนได้จากไปแล้ว แต่นั้นยังไม่น่าตกใจเท่ากับพอตื่นมาปุ๊บ ก็ดันมีสามีปั๊บ เรื่องราวสุดอลวนนี้จะดำเนินไปอย่างไร ติดตามต่อได้ในเรื่องค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของรวิวรไว้ ทั้งทาง YouTube และ TikTok เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆด้วยนะคะ
บทที่หนึ่ง หยางหนิงลืมตาตื่นขึ้นอย่างงัวเงีย มองเพดานมุ้งที่ทำจากผ้าต่วนสีแดงอย่างงุนงง เขาไม่มีรสนิยมนอนในมุ้งสีแดงนี่นา พอกวาดตามองไปรอบๆก็เห็นอามู่ กำลังถือถาด วางชามโจ๊กร้อนๆ เข้าประตูห้องนอนมา จึงส่งเสียงเรียก อามู่ อามู่ ได้ยินเสียงเจ้านายน้อยที่นอนอยู่บนเตียงเรียกหาก็ตื่นเต้นจนเกือบทำชามโจ๊กหก เขารีบนำถาดชามโจ๊กไปวางบนโต๊ะน้ำชา และปราดเข้ามาที่เตียงนอน คุณชาย ท่านฟื้นแล้วหรือขอรับ ฟื้น สีหน้าหยางหนิงเป็นงง ใช่แล้ว ท่านหมดสติไปนานสามวันขอรับ อามู่กล่าวอย่างแข็งขัน ล้อเล่นน่ะ ข้าแค่นอนหลับไปคืนเดียวเท่านั้นเอง อามู่ขมวดคิ้ว ท่าน เออไม่ใช่แขวนคอตายเหรอ แขวนคอตาย ข้าน่ะเหรอ ขอรับ อามู่ รับคำหนักแน่น ท่านต้องการประชดท่านหลิงหัว อย่างไรล่ะขอรับ ประชดเหรอ ไม่ใช่นิสัยของข้า น่าจะเป็นอาอิงมากกว่า หยางหนิงกล่าวแล้วขยับตัวจะลุกขึ้นนั่ง อามู่จึงช่วยพยุงคนบนเตียงให้ลุกขึ้นนั่ง พลางเกลี้ยกล่อมว่าคุณชาย กินโจ๊กเมล็ดบัวก่อนนะขอรับ คุณชายไม่ได้กินอะไรมาสามวันละ คงจะหิวมาก ข้าไม่ชอบเมล็ดบัว อาอิงต่างหากที่ชอบเมล็ดบัว หยางหนิงเอ่ย คุณชาย อามู่อุทานอย่างตกใจ เขาอยู่กับครอบครัวตระกูลหยางนี้มานานยี่สิบปี ปีนี้เขาอายุสามสิบสอง ได้รับหน้าที่ดูแลคุณชายน้อยมาตั้งแต่คุณชายน้อยเกิด ตอนแรกก็ไม่รู้สึกแปลกใจอะไร จนกระทั่งคุณชายอายุเจ็ดขวบ คุณชายหยางหนิงก็บอกกับเขาว่า อามู่รู้หรือเปล่าว่าข้ามีสองคน อามู่ได้แต่ส่ายหน้า ข้าชื่ออาหนิง ส่วนอีกคนน่ะชื่ออาอิง คุณชายล้อเล่นหรือขอรับ ข้าไม่ได้ล้อเล่น หยางหนิงในวัยเจ็ดขวบกล่าวด้วยทีท่าเป็นจริงเป็นจัง นับจากนั้นคุณชายน้อยบางวันก็บอกว่าตนเองคือหยางหนิง บางวันก็บอกว่าตนเองเป็นหยางอิง และนิสัยใจคอก็แตกต่างกัน ทำให้คนในครอบครัวตระกูลหยางต่างปวดเศียรเวียนเกล้า นายท่านหยางกับฟูเหรินใหญ่ บิดามารดาของคุณชาย จึงพาคุณชายน้อยไปขอพบต้าซือซินคง หรือหลวงพ่อซินคงแห่งวัดชิงหลิน อามู่ก็ได้ติดตามไปดูแลคุณชายน้อยด้วย นายท่านหยางได้ปรารภกับท่านเจ้าอาวาสต้าซือซินคงว่า ต้าซือท่านได้โปรดช่วยดูให้ข้าทีว่าบุตรชายคนเล็กของข้าคนนี้ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงหรือไม่ พระภิกษุวัยกลางคนมองเด็กชายอย่างเมตตาครู่หนึ่งจึงตอบว่าเขาไม่ได้ถูกวิญญาณร้ายสิงแต่อย่างไรเพียงแต่พวกเขาเกิดมาพร้อมกันเป็นฝาแฝดกันเท่านั้นแลประสก ฝาแฝดเหรอเจ้าคะแต่ข้าคลอดบุตรชายคนเล็กออกมาแค่คนเดียวเท่านั้นนะเจ้าคะผู้เหรินใหญ่กล่าวอย่างฉงนสงสัย เรื่องนี้กล่าวไปแล้วก็ซับซ้อนยิ่งนักพระภิกษุผู้ทรงภูมิธรรมอธิบายขณะที่สีกาตั้งครรภ์ทารกในครรภ์เป็นเด็กชายสองคนทว่าร่างกายของสีกานั้นไม่แข็งแรงพอจะหล่อเลี้ยงร่างทารกสองร่างพวกเขาจึงกลืนกันเป็นร่างเดียวแต่มีสองวิญญาณผู้เหรินใหญ่หันไปมองสบตาสามี นายท่านหยางเอื้อมมือกุมมือภรรยาอย่างปลอบประโลมแล้วหันไปกล่าวกับพระภิกษุว่าต้าซือ ทุกวันนี้อันหนิงก็พูดคุยกับตัวเองจนใครต่อใครคิดว่าเออเขาเสียสติ ก็ให้ต้าซือขับไล่อันหนิงออกไปเสียสิเด็กชายเอ่ยแทรกขึ้นเจ้าเป็นใครพระภิกษุถามเด็กชายข้าคืออาอิงเด็กชายตอบทำไมเจ้าถึงอยากให้อาตมาขับไล่อันหนิงเพราะว่าเขาชอบแย่งข้าออกมาครอบครองร่างนี้แต่เขาอ่ะไม่ทนุถนอมร่างนี้เลยชอบเล่นเป็นเด็กๆทำให้ร่างนี้เป็นแผลไม่เว้นแต่ละวัน แล้วถ้าอันหนิงอยากให้ขับไล่เจ้าบ้างล่ะ ไม่มีทางหยางอิงตอบกิริยายโส เพราะอะไรต้าซือสินคงถาม เพราะว่าข้าเป็นพี่หยางอิงตอบ ไม่ใช่ข้าต่างหากเป็นพี่หยางหนิงแย้งข้าเป็นพี่ หยางอิงเอ่ยอย่างไม่ยอมแพ้ข้าเป็นพี่หยางหนิงเถียง เอาละต้าซือซินคงเอ่ยขึ้นเจ้าทั้งสองจงหยุดทะเลาะกันเด็กชายจึงหยุดกล่าววาจาอาตมาจะถามทีละคนพวกเจ้าก็ตอบทีละคนถ้าคนใดไม่เชื่อฟังอาตมาอาตมาจะขับไล่คนนั้นออกไปจากร่างนี้เด็กชายพยักหน้าอาอิงต้าซือซินคงเรียก ฮะเด็กชายขานรับ เจ้าว่าเจ้าเป็นพี่แต่ทำไมเจ้าถึงได้ชื่อว่าหยางอิงในเมื่อบิดามารดาของเจ้าตั้งชื่อร่างนี้ว่าหยางหนิง ต้าซือซินคงถามเพราะว่าข้ารำคาญยามเป็นทารกไม่ว่าจะพูดอะไรล้วนกลายเป็นเสียงร้องไห้ข้าจึงให้อหนิงตื่นแทนส่วนข้าหลับอยู่พออายุครบเดือนบิดามารดา ตั้งชื่อให้ว่าหยางหนิง จึงถูกอาหนิงคดโกงไป ข้าถึงได้ตั้งชื่อให้ตัวเองว่าหยางอิง หยางอิงกล่าว อ๋อ ที่แท้เป็นเช่นนี้เอง ต้าซือซินคง เอ่ยพลางนับลูกประคำในมือ อาอิง อาตมาจะขอสนทนากับหยางหนิงสักหน่อยก่อน อาหนิง ฮะ หยางหนิงขานรับ จะเล่าเรื่องราวยามที่เป็นทารกให้อาตมาฟังสิ ข้า หยางหนิงทำสีหน้าครุ่นคิดก่อนจะตอบว่าจำไม่ได้ฮะ แล้วเจ้าจำอะไรได้บ้าง ท่านแม่ทำโจ๊กเกาลัดอร่อยที่สุด ท่านพ่อแข็งแรงที่สุด ว่ายน้ำเก่งที่สุด ข้าว่ายน้ำเก่งเป็นที่สอง ข้าชอบปั้นดิน สกปรก หยางอิงแทรกขึ้น ก็ข้าชอบ หยางหนิงเอ่ย ข้ายังชอบวิ่งเล่น ชอบปีนต้นไม้ ชอบเก็บผลไม้ ทำให้ตัวเต็มไปด้วยเหงื่อ เหม็นอย่างยิ่ง แล้วก็หกล้มเป็นแผลทั้งแขนทั้งขา และเด็กชายก็เถียงกับตนเอง จนฟังไม่รู้เรื่อง หยุด ต้าซือซินคงส่งเสียงปราม เด็กชายจึงเงียบ นายท่านหยาง ได้แต่สบตา ท่านเจ้าอาวาสด้วยสีหน้าลำบากใจ ประสกหยางและฟูเหริน เด็กคนนี้มีสองวิญญาณ และไม่ใช่ผีสางวิญญาณร้ายอะไร แต่พวกเขาเกิดมาพร้อมกันในร่างเดียวกัน พวกท่านจะสามารถตัดใจขับไล่คนใดคนหนึ่งหรือ ไม่เจ้าค่ะ ข้าทำใจไม่ได้ คนเป็นมารดาน้ำตาไหลพราก แต่ข่มเสียงสะอื้นให้ให้อยู่ในอก ข้าก็ไม่อาจทำใจเสียสละลูกคนใดคนหนึ่ง เช่นกันขอรับต้าซือ นายท่านหยางกล่าวกับเจ้าอาวาสวัดชิงหลิน ทันใดหยางอิงก็เอ่ยแทรกขึ้น ท่านพ่อ ท่านเป็นลูกผู้ชายที่ห้าวหาญ อะไรจำเป็นต้องเสียสละก็ต้องเสียสละ ท่านเพียงแค่เสียสละอันหนิง ท่านก็จะได้บุตรชายที่เป็นปกติ เสียงหยางหนิงแทรกขึ้น ท่านพ่อ ข้าไม่อยากตาย <laughs> ฟูเหรินใหญ่รีบดึงตัวเด็กชายมากอด พร้อมกับปลอบว่า อาหนิง อาหนิง แม่ไม่ยอมให้เจ้าตายหรอก เฮ้ย นายท่านหยางถอนหายใจยาว ตาสื่อ เรื่องนี้ไม่มีทางแก้ไขเลยหรือ ประสกหยาง ทุกเรื่องราวย่อมต้องมีทางแก้ไข ตาสื่อสินคงเอ่ยด้วยน้ำเสียงเมตตา ปัญหาของประสกน้อย เป็นเพราะว่าประสกน้อยตื่นมาพร้อมๆกัน ถ้าทำให้สลับกันตื่นก็จะหมดปัญหา สลับกันตื่นหรือ นายท่านหยางถาม สีหน้าแช่มชื่นขึ้น ถูกต้อง วันใดอหนิงตื่น อาอิงก็จะนอนหลับ และเวลาที่อาอิงตื่น อาหนิงก็จะนอนหลับ ถ้าทั้งสองนอนหลับพร้อมกัน ก็จะสามารถพูดคุยสนทนากันในความฝันได้ จะช่วยให้ประสกน้อย ไม่ถูกมองเป็นคนประหลาด หมายความว่าจะสลับกันคนละวันหรือเจ้าคะ คนเป็นมารดาถามขึ้น มือยังโอบกอดบุตรชายวัยเจ็ดขวบเอาไว้ด้วยความนุ่มนวล สีกา ไม่อาจกำหนดเวลาที่แน่นอน อาจจะวันต่อวัน หรืออาจจะสามสี่วันครั้ง เอ่อ แต่แต่ละคนจะไม่หลับไปเกินเจ็ดวัน พระภิกษุอธิบาย เมื่อทุกคนเข้าใจดีแล้วและยอมรับได้ ต้าซือซินคง ก็นำยันศักดิ์สิทธิ์ที่เก็บไว้เป็นอย่างดีออกมา แผ่นหนึ่ง แล้วสวดคาถากำกับก่อนจะเผายันแล้ว ทิ้งเศษขี้เถ้าลงในชามกระเบื้องใบหนึ่ง แล้วเทน้ำมนต์ลงไป จากนั้นให้เด็กชายดื่มน้ำยัน นับแต่นั้นมาอาหนิงกับอาอิงก็จะสลับกันออกมาครอบครองร่าง ไม่ต้องทะเลาะกันอีก และจะเล่าเรื่องราวต่างๆของตนให้อีกฝ่ายฟังอย่างสนุกสนาน ทุกอย่างจึงราบรื่นตลอดระยะเวลาห้าปี หยางหนิงฝืนใจกินโจ๊กเมล็ดบัว เพราะความหิว ต่างมองรอบๆห้อง ซึ่งอะไรๆก็เป็นสีแดง จึงถามอาหมูว่าอาหมู ทำไมแต่งห้องนี้ด้วยสีแดงล่ะ จึงถามอามู่ว่าอามู่ ทำไมแต่งห้องนี้ด้วยสีแดงล่ะ อามู่ที่ยืนสงบอยู่ด้านข้างตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพว่าคุณชายหนิง แต่งงาน จำไม่ได้หรือขอรับ ข้านี่นะแต่งงาน หยางหนิงวางชามโจ๊กลงบนโต๊ะ ข้าเพิ่งจะสิบสองเอง สิบสองหรือขอรับ อามู่ขมวดคิ้ว ใช่ หยางหนิงรับคำหนักแน่น คุณชายจำผิดแล้ว เวลานี้คุณชายอายุสิบห้าขอรับ สิบห้า ขอรับ ข้านอนหลับไปนานสามปีเชียวเหรอ คุณชายสลบไปนานสามวันเท่านั้นขอรับ ข้าสลบเหรอ ขอรับ สลบเพราะอะไรอ่ะ คุณชายแขวนคอตายขอรับ อามู่ตอบมิใคร่เต็มเสียง สิ่งที่ได้ยินทำให้หยางหนิงอึ้งอย่างที่สุด
นิยายเรื่องนี้จะลงฟรีให้ฟังจนจบ และเมื่อจบแล้วจะทยอยลบคลิปออก หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการฟังฉบับเต็ม สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ เมบ มาร์เก็ต นะคะ